ไหวเป้าวะโหลโหลครับทีมตรงข้ามได้เชิญคนหรือกดเพิ่ม
ใช่เดี๋ยวมัน
เอ ไอ มาเนี่ยโหล
เดี๋ยวก็รู้ครับ late game เดี๋ยวก็รู้กันกูอาจจะตายแล้วเนี่ย
นี่ นี่คุณจะไปไหน้คุณไปไหน
เฮ ย ไอ้ยอน บ้านจะแตกแล้ว
ห้อง ห้อง
เอาล่วงดิ
ให้ผมผมจะมาป้อม
กลับมากันบ้านช่วยด้วยช่วยไปด้วยช่วยไปด้วย
ใครจะมาวัดอะไรกับรถสิบล้อ
พี่พี่ยอนช่วยไปด้วยพี่ยอนช่วยไปด้วย
เอา
เฮ้ย
พี่ไอ้เอาทำไมทำเงี้ย
มันดักพุ่มเหรอ
เอ้าก็ป้อมดักไงไม่เคยเจอป้อมดักเหรอ
นี่
วันนี้ทีมใครแพ้หัวหน้าทีมต้องหน้าขาวเอาง่ายๆป้อมใครใหญ่สุดอะคนนั้นเป็นหัวหน้าคุณเอ็ก
โอ้พี่ไออันเบลเลอร์เลยพี่ไอโอ้โห
เฮ้ยมามาถ่ายบอกคลิปหน้ามังกรก่อนหน้ามังกรหน้ามังกรมาดีมาดีมาดีเฮ้ยเรียงเหมือนพวกผมเนี่ยเรียงเหมือนพวกผมเนี่ยเอาตามไซส์อะตามไซส์อะเดี๋ยวขอเซลฟี่
สี่คน ไหนป้อมไหนใหญ่สุดวะน่ะ
ป้อม
สามสองหนึ่ง
แบบหนึ่งสามสองหนึ่งอะไรเอาเอาเอา เฮ้ยมัน
เอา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 ตี
โอ้โห
ผมโดนเปิดครับพี่ผม
กันทำไมเอาเอาเอาพี่ก็คนเปิดกันเลย
เฮ้ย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 แล้วแล้วฝั่งผมคือเลือดเลือดเลือดล็อตไงคือแบบไม่ดูไงป้อมสวงสวรรค์กับป้อมแห่งนรก
ไม่รู้ ไม่รู้
นรกอะนรกอะนรกอะมาดิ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 คุณแอ๊กอย่าหนีดิคุณแอ๊กผมจะตายแล้ว
เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ
คุณแอ๊ก
โอ้ไปดิไอ้เหี้ยตายเลย
ตายดิ เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาเด้ เอาเด้
เอาดิ
เอาเด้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 เอา
พี่เอ็กเอาหมดพี่เอ็กเออ
พี่ไอพี่ไอตีพี่ไอ
เด้หนึ่งหนึ่งไปดิมาดิอย่าหนีดิอย่าหนีดิหนีทำไมวะ
พี่ไอ โอ้
กระจอกโอ้โห
พี่ไอพี่ไอไหวพี่ไอไหว
เอาเอาหมดทีมนะเป็นการดวลกันระหว่างป้อมแห่งนรกนะครับป้อมแดงกับป้อมแห่งสวงสวรรค์แล้วกันเพราะ
ไหว
พี่ไอไม่เอาเลยอ่ะพี่ไอ
ทีม ทีมฝั่งนั้นเหมือนแบบสวรรค์สวรรค์หน่อยอ่ะฝั่งเราเหมือนป้อมแบบทีมนรกนรก
เอาไอ้กูเอาแล้วอ่ะ
ทีมนรกนรก
เฮ้ยเลล่าง
ผมไม่อยากสู้กับเทลครับเทล
โอ้ย
ทำไม
เลล่างอย่าลุมพี่ชายผมครับคุณฮายาเตะ
พี่ ผมเอาข้างบนสองพี่พี่เอาใส่เลย
อ่
เอาดิ
เลยเอาข้างบน
า
โดนดิ
สองพี่
อ่า
โดนดิโดนดิโดนดิโดนลุมไปดิโอ้โหป้อมโคตรกาก
พี่มาพี่มา
ช่วยตีมังกรหน่อยช่วยตีมังกรเลนบนหน่อยครับมังกรมังกรตีมังกรหน่อยช่วยตีมังกรหน่อยเรียบร้อยเสร็จโจรลุมถึงแม่งดิเอาดิป้อมป้อมแบบป้อมสามป้อมป้อมซิ่งอ่ะโดนกูสตัน
พี่มาพี่ชาย
เฮ้ย
คือจบนะ โดนกูสตันคือจบนะอย่าหนีดิหนีเพื่อ
ความโง่
อ่าปากดี
พี่มังกรดีกว่า
ล่อแม่งเลยไหมล่ะ
ตุยแล้ว
พี่ว่าหนีเหอะพี่ว่าหนีเหอะพี่ว่าหนีเหอะโอ้ห่วงแต่ตีป้อมว่ะ
เลนมังกรอยากโดนโถม ไหวเป้าวะโหล
โอ้ยย้อนน้องย้อนเอ
โอ้
ย
โหล
มันไม่
ป้อมงู
ครับทีม
ตายสักทีอะพี่
เอ็งอย่าเล่นเหมือนป้อมดีวันๆอ่ะอยู่แบบดูไม่มีประโยชน์
ผมยิงตั้งนานแล้วแม่ง
โหลครับทีมตรงข้ามได้เชิญคนหรือกดเพิ่ม
ใช่เดี๋ยวมัน
เอ ไอ มาเนี่ยโหล
ไม่ประตาย
เดี๋ยวก็รู้ครับ late game เดี๋ยวก็รู้กันต้นเกมก็เอาไปก่อนพี่ป้อมฟาร์มพี่ออกมาจากป่าได้แล้ว
นั่นพี่เอาเอาเอา
เฮ้ยป้อมฟาร์มโดนเฮ้ย
ผมช่วยฟาร์มผมช่วยฟาร์มผมช่วยฟาร์มน่ะคนใจบุญจะตีผมทำไมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเลนกลางโดน
บุ้มไปไอ้เหี้ยเจ็บสิมึง
กูอาจจะตายแล้วเนี่ย
นี่ นี่คุณจะไปไหน้คุณไปไหน
เฮ ยไอ้ยอน บ้านจะแตกแล้ว
ผมจะมาเอาป้อมคืน
ทะลวงดิ
ไม่ผมผมจะมาเอา
กลับมากัน
โดน
ป้อมคืนให้
บ้าน
โดนทะลวงดิคุณโดนทะลวงอ่ะ
ผมเอาผมมานั่นให้ไง
ฝั่งกูไม่มีความสามัคคีกันเลย
เฮ้ยผมจะตายผมจะตาย
พี่ยอนพี่กลับบ้านพี่เขาจะ
ใจเย็นแว่น
เอาโดนโถมนะไม่กลับไม่กลับโดน
ขึ้นถึงหน้าบานเหล็กแล้วพี่
เขาไม่กล้าหรอกครับพี่เขาจะกล้าได้ไง
โถมนะไม่กลับ
พี่ก็เอาดิคาเฟ่พี่ก็เอาดิเออ
สวัสดีหำสวัสดีหำสวัสดีหำ โอ้ย
เห็นไหม
ไม่กลับผมโดนผมโถมนะ
แล้วพี่ก็พยายามกันบ้านด้วยพี่ถือว่าผม
โดนผม
ผม
ขอพี่
โถมนะคุณไม่กลับอ่ะอ่า
ผมกำลังจะไปตีป้อมเขาไง
จริงจริงอันติอันติอันติ
เอ้าแล้วแล้ว skill มาโดนผมได้ไงเนี่ยผม warp อยู่ในป่าแล้วเนี่ย
นี่ไง
<laughs>
งง
ป้อมมันเบลเลอร์มาแอบป่าละโมะเนะฮะตัวเล็กมากมั้ง
ไม่ต้อง
เห็นได้หรอเมื่อกี้เนี่ย
เห็น
โอ้โหป้อมมันเบลเลอร์
มันมีสี่ตานะน้อง
เออ
ไม่ผมอยู่ในป่าไงใครผมไม่รู้อ่ะ
ดูด้วยบุญฟิล์ม
มันมีสี่ตานะ
หัวหน้าทีมกูมีสี่ตา
เอ้าโอ้ย
วิ่งจริงครับ
ตัวยืนหลุดเดียวๆเนี่ยเดี๋ยวมันโดนมันโดนแต่มันกลัวแล้วมันโอ้ยเอ้า
ไปละ มาดิมาดิอย่าหนีดิหางจุกตูด
เฮ้ยหยอกเล่นน่ะหยอกเล่นน่ะ
เฮ้ยเราเป็นหัวหน้าทีมไม่ใช่หรอ
พยายามรักษาป้อมกันนิดนึงนะอย่าให้เขาดันนะพยายามดู
ก็มาว่าก็มาว่าก็มาว่าเฮ้ย
เฮ้ยก็มาว่าอะไรอ่ะ
แรงจัง
คุณฟิล์มกันกลางด้วยน้องมีคนดันเนียนคุณแดกระวังด้วยเอาล่วง
นะครับได้ครับได้ครับ
เอาเอาหลุดเอาเน็ตเอา
ว่าแว่นแตกเลยป้อมแบบตุยอ่ะแบบตุยคาป้อมอ่ะและป้อมตายในป้อมไง
ป้อมตายในป้อม
แล้วไอคนนี้ก็โดนโดน
สุดยอดมาก
ป้อมโดนดักไงเลนบนกันกลางกันดันกลางเดี๋ยวดันล่างกับคุณแอ็กเอง
เฮีย สงครามป้อม
เจอโก้แค่นั้นแหละป้อมเอาป้อมเอาดิ ป้อมเอาป้อม
เราก็ป้อมเหมือนกันตีกันทำไมต่างกันแค่สี
คุณแอ็ก
โอ้ยพี่
โบเข้าไปโบเข้าไปคุณแอ็ก
พี่
โอ้ย
โบเข้าไป
เอ้ยผมทำผมทำประโยชน์ได้อยู่เออไม่ได้แล้วพี่
ช่วยด้วย อ่าเรียบร้อยป้อมแตกนะป้อมแตกนะป้อม
เฮ้ยสุดยอด
แดกไปเรากลับกันเถอะ
แตกบ้านแตกนะบ้านบ้านแตกนะบ้านแตกนะโดนนะ
หนีไหมวะ
พี่ไอเอาพี่ไอเอาพี่ไอเขาว่าพี่เยอะคนน่ะโดนหน่อย
หนีไหมวะ หางจุกตูดเลยตี
มาดิ
เออพี่ไอผมอ้อมหลังพี่ไอ
ดูด้วยพี่คอนเลยน้อง
เออเออมาดิเห็นแรงป้าเห็นป้าเห็นป้าเห็นแรง
แรงอะไรไม่ได้ดูแรงไม่ได้สนใจหรอกเดี๋ยวตบให้ดูอ่ะโอ้โหป้อมเราไปหมดแล้วฝั่งเขาถูป้อมไม่ยืด
โลนโลนเอาโลนนะเอาโลนนะโดนไถนะโดนไถนะโลนเลยนะ
เออเหมือนผมทหาร
เออ
เอ้ยดาเกิดนะ
เออ ลองรูปรูปดูหน่อยนะลองมันโลนนะ
เอ้ยจะวัดกับไวโอดูของได้นะนม
ไม่ทำไม่ อ่าไม่ไม่วัดครับเขาเรียกว่ารอหลอกเขาเรียกว่าหลอกล่อนี่ครับเนี่ยครับ
ดูของได้นะ มีคนปล่อยดาร์กเลนกลางนะ
ไอ้ผมปล่อยผมปล่อยทำไมล่ะทำไมล่ะ
มีคนปล่อยดาร์กเลนกลางนะ
คุณปัญหาเยอะนะคุณคุณแวนเนี่ยคุณโดนดิ
คุณโดนดิคุณโดนดิคุณคุณโดนดิคุณโดนดิ
อุ้ย
อะไรอะไรผมเล่นกับคุณล่ะทำไมล่
คุณโดนดิ
สุดยอ
ะ
ย้อนเคลียร์ล่างเอาให้อยู่เออสวยสวย
ด
เฮ้ยเอา
กันก่อนกันก่อนกันก่อนคุณเอ็กดันเลยเข้าบ้านเลยตีจบบ้านเลย
เอา พี่เอกพี่เอกพี่เอกอย่าเพิ่งรีบพี่แปดนาทีเองพี่เอกพี่เอกมันแปดนาทีเองพี่
จบบ้านเลย จบบ้านเลย เอ็งยิง dark ตรงกลางไปก่อนบุญฟิล์มน้องเดี๋ยวให้คุณเอ็กดันเรียบร้อยป้อมในแตกไปดิแตกไปดิ
อ่ะ ไป
สิ่งแรกที่จะแตกคือป้อมสิ่งที่สองที่จะแตกคือแว่น
โอ้พระเจ้า
เฮ้ย
เอา
จะแรงจังอ่ะ
เอาเอาล่วงไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับโดนป้อมกิ้งยิงไปดิ
ผม
เสียงยืดใส่เนาะฝั่งตรงข้ามเสียงเสียงเริ่มเงียบแล้วตอนเนี้ย
อะไรครับเขาเรียกเมมแถวบ้านเรียกเมมนะไม่ได้ใช้สมาธิ
แผ่วแกแผ่ว
เขาเรียกว่าใช้สมาธิอย่างขั้นสูงสุด
เอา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 แผ่วนะ
โอ้ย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 
แผ่วนะ
เอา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 เออจ้า
โดนไปดอกเดียวอ่ะเกือบตายอ่ะฮายาโตะ
พูดมากจังวะอยู่ไหนวะไม่ไหวแล้วผมเอาจริงแล้วโมโหแล้วโมโหแล้ว
โมโหมัน
เฮ้ย เอาจริงเลยเหรอ
โมโหทีม
เฮ้
เอาดิเอาดิเอาเลย
เอาดิเอาดิเอาดิพูดมากพูดมากไปไหนไปไหน
ยเฮ้ยเฮ้ย ไปละจ้ามาสองด้วย
แค่นี้ก็หนีก็รู้แล้วรุ่นไหนอ่ะมันก็รู้อยู่แล้ว
ก็หนีทำไมอ่ะแล้วก็หนีสู้ไม่ได้จะสู้ไหม้
โอ มอไซค์จะมาวัดอะไรกับรถสิบล้อ
ช่วยด้วยช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย พี่พี่ยอนช่วยพี่ด้วยพี่ยอนช่วยพี่ด้วย
เอา
เฮ้ย
พี่ไอ้เอาทำไมทำเงี้ย
มันดักพุ่มเหรอ
เอ้าก็ป้อมดักไงไม่เคยเจอป้อมดักอะ
เล่นไม่ซื่อนี่หว่าเล่นดักดักตีอะดักกระทืบไม่
ไม่มีอะไรไม่ซื่อมีกฎว่าห้ามดักพุ่มเหรอ ROV ได้เขียนกฎบัญญัติไว้หรือเปล่ากฎหมายห้ามดักพุ่มแห่งประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ อืมจบแล้ว
เออ อยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจอยากโดนลุมว่ะอยากแบบโดนลุมสามคนอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาออกมาออกมานัดเลยนัดเลยผมนั่งรถเมล์ไปอยู่รอก่อน
เนี่ย อยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจตรงเนี้ยมาเลย
คนเดียวอะไรมีพี่เอ็กซ์อยู่ด้วยนี่พี่ย่า
เอาอันนั้นไม่ใช่คนอันนั้นเทพ
เนาะ
มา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 
เอาดิเอาดิโอ้โหแรงสัตว์โดนอะไรวะเมื่อกี้มองไม่ทัน
มา งง
ระวังนะพี่ยอน
นี่พี่ไอเอาพี่ไอเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่ยอนระวังเบ้
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
พี่โดนล้อมอยู่พี่ยอนพี่ระวัง
เออ ผมล้อมอยู่
พี่ยอนพี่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 
นี่พี่พี่ อ้า
โดน
กูเป็นป้อมไอ้เหี้ยมึงก็
ยอนสุดยอดยอนยิงไปน้องเลิฟยอนน้องเลิฟ
กูเป็นป้อมมึงมาตีป้อมทำไม มึงไม่รอคลิปมาก่อนเลย
ไอ้เหี้ยป้อมโดนดัน
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยดาร์กมาปล่อยด้วย ปล่อยด้วยทำไม ยังไง
พี่ไอพี่คือความหวังสุดท้าย
ดันกลางเลยยอนเดี๋ยวพี่ดันล่างเองน้องไปเอากลางเลยเปิดเขาให้หมดเรียบร้อยคาเฟ่เจ็บ เอา
โอ้
เกิดบอกลางเปิดเลยเปิดป้อมเลยเปิดแผลเลย
เปิดอะไรคุณมาเปิดอะไรคุณพอให้นิดให้หน่อยคุณก็พูดไปเรื่อยนะคุณย่ามึงต้องโดนนะ เฮ้ย
เอาโอ้โหยิงโคตรแรงอะป้อมกิ้ง
ดูไอโอโคตรแรงเลย
ป้อมโคตรแรงอะ
ดูไอโอดี
ที่ยิงตายอะ
แม่งยังไม่ทันได้ตีเลยเขากิ้งแม่งหายไปแล้วชื่อ
ไอเอ็มใช้แผนการ
อะไรแผนการอะไร
มึงปลอมตัวเป็นไอ้เนี่ยมึงปลอม
<laughs>
เอาเถอะว่ะเคลียร์ดักดีเคลียร์ดักดีดักตบป้อมนะ
อ่า อ่า
เคลียร์ดักดี
อ่าช่วยผมด้วยผมโดนกระทืบแม่จ๋าแอ
<laughs> จิ้มจิ้มอะไร
จบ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 
จุบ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 ไปดิจุบไปดิรีบจับแล้ว
นี่จบอะไรเราก็เล่นยาวๆกันก็ได้เล่นแบบยาวๆไม่เคยดูสี่คิงเหรอพี่สองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยยาวๆอ่ะตีกันยาวๆอ่ะ
ไม่ยาวไม่อยากยาวด้วยแรงนั้นน่ะ โอ้ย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 โดนล้อมผมโดนล้อมผมโดนล้อมผมโดนล้อม ผมโดนล้อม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  ผมโดนล้อม
เฮ้ยพี่ไอ้
<coughs>
สวย
เทลแม่งล่อกูไปเจ็ดพัน
เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าแผนหลอกไงเขาเรียกเล่นเป็นทีมอ่ะคุณรู้จักปะคุณ
แอนล็อกคอ
ใช่ใช่
เคยเล่นปะ
ได
แล้ว
ไม่ใช่เล่นค้นเดียวอ่ะคุณเคยเล่นไหม
ได้ฟอยเลตทูธมาแล้วตอนเนี้ยไวโอโกเกิดบอลมาจากฝั่งนั้นอะ
ไม่ตาย
ปัง
โอ้
นั่น
เออสวย
ยโดนเทรดโอ้ย
แค่ดอกแรก
อีกเม็ดเดียวพี่เอ็ก
ปังแค่ดอกสองปัง
โอ
สว้ย
โอ้โห
แค่นั้นแหละนี่ป้อมที่ใหญ่ที่สุดในฝั่งทีมเรานะครับใหญ่จริงแรงจริงคนนี้
จบเลยพี่ผมไม่อยากหน้าข่าวครับจบเลยครับจบเลย
จบเลย
เอ้ย
จบเลย
จบเลยพี่พี่จบ
จบเลย
เกี่ยวอะไรกับผม
เลยพี่
บลูทูธรูปมาด้วยบลูทูธรูปมาด้วย
อ่ะ เอ้ย
จบหน้าข่าวไม่เอานะ
พี่ไอตีเอ้าคาเฟ่โยนเกม
เรียบร้ อยหัวหน้าฝั่งนั้นนะครับก็จะต้องเดี๋ยวพี่จะขึ้นแค่ศูนย์จุดห้า
ผมไอ้นี่นะ
วิพอโอเคไหม ศูนย์จุดห้า วิ
ผมผมไม่นี่พี่แล้วนะผมอุตส่าห์ช่วยพี่เต็มที่นะพี่ไม่ทำถ้าพี่ยังทำอย่างเงี้ย
ว้า
โอเคครับและป้อมฝั่งสีแดงก็ได้รับชัยชนะไปนะครับป้อมแห่งนรกถ้า
เออ
เราต้องเป็นหัว
อยากให้อะไรมาดวลกันอีกนะครับที่มีอยู่ใน ROV ก็ลองเขียนคอมเมนต์เป็น inspiration มาละกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากช่อง SAYU แล้วก็ ช่อง TikTok คุณ X ด้วยนะครับ